เจอสัญลักษณ์นี้ที่ไหนไม่ต้องแปลกใจให้เรียกเขาว่าซีตอง สำหรับซีตองเป็นรถฝรั่งเศสนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าซีตอง ซี โฟร์ ซีตอง ซี โฟร์ มีทั้งเครื่องเบนซินแล้วก็ดีเซล แต่วันนี้ที่เต๋านำมาแนะนำก็คือเครื่อง สองจุดศูนย์ เบนซินนั่นเอง ซีตองมีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดา คันนี้คือเจ้าเกียร์ออโต้ขับง่าย เหมาะสำหรับวัยรุ่นที่เน้นความประหยัดแล้วก็ save เงินในกระเป๋าค่ะ สำหรับซีตองนะคะ มาจากฝรั่งเศสจะทำให้ดูดีมีระดับนะคะ ฉะนั้นโฉมเขาไม่ตกยุคอยู่แล้ว ซีตรองคันนี้เป็นรถ ห้า ประตูนะคะ ปี สองพันเจ็ด คันนี้ออกห้างล้านกว่า ตอนนี้ราคาเบาๆ เหลือเพียงแค่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ประหยัดแน่นอนค่ะ รูปลักษณ์โฉมไม่พอนะคะ สีของเขานะคะ ตัวนี้ผลิตออกมาเป็นสีที่ไม่ซ้ำใครค่ะ จะมีโทนหลายสีเป็นสีอ่อนๆนะคะ สำหรับคันนี้เป็นสีโทนฟ้าค่ะ เหมาะสำหรับวัยรุ่นนะคะ แล้วก็วัยทำงาน เพราะว่าตัวรถ body เป็น ห้า ประตูนะคะ ทำให้เหมาะแก่การใช้งานเป็นอย่างยิ่งค่ะ เปิดง่ายปิดง่าย เปิดสะดวกแถมเก็บของได้เยอะด้วยค่ะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ บอกได้เลยว่าหลายๆคนชอบแน่นอนค่ะ เพราะว่าตัวรถเล็กกระทัดรัด แต่ว่าตัวถัง body นะคะ เครื่อง สองจุดศูนย์ กำลังดีมากๆค่ะ ภายในก็หรูดูดีมีระดับสำหรับวัยรุ่น คันนี้เจ้าของเดิมก็เป็นวัยรุ่นเหมือนกัน เลขไมล์ใช้เพียงแค่ เก้าหมื่นหกพัน โลเท่านั้นเองค่ะ และที่สำคัญเป็นรถบ้านแท้มือเดียวออกห้าง คันนี้พวงมาลัยปรับง่าย แถมเหมาะสำหรับคนตัวเล็กตัวใหญ่ได้หมดค่ะ และเกียร์ออโต้ของเขาเป็นเกียร์ซิกแซกนะคะ เหมาะสำหรับใครที่ชอบความเร็วความแรงนะคะ เล่นตัวนี้ได้เลยค่ะ เบาะหลังกว้างนั่งสบาย แถมเป็นที่วางของได้ด้วย เหมาะสำหรับใครที่ปวดเมื่อยนะคะ เวลานั่งคันนี้นะคะ จะนั่งสบายมากเพราะเบาะเขานุ่มฟูนะคะ ซีตองนะคะ เปิดฝากระโปรงทางด้านซ้ายคนนั่งผู้โดยสารนะคะ แล้วก็เปิดขึ้นมาแบบนี้ง่ายๆเลยค่ะ สำหรับเครื่องนะคะ จะเป็นเครื่อง สี่ สูบ เครื่องเบนซิน สองพัน ซีซี ไม่ต้องกังวลเรื่องซ่อมบำรุงเลยค่ะ การซ่อมบำรุงการ service สามารถเข้าได้ที่ศูนย์ซ่อม service ทั่วประเทศไทยเลย ที่ติดสัญลักษณ์ว่าซ่อมออดี้ ซ่อมโฟล์ค ซ่อมฮุนได ซ่อมวอลโว่ หรือซ่อมไครสเลอร์ สามารถเข้าซ่อมช่างเดียวกันได้เลยค่ะ สำหรับซีตอง เน้นความหรูและประหยัดต้องคันนี้เลยค่ะ ซีตอง ซี โฟร์ ราคาเพียงแค่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สนใจติดต่อลูกเต๋านะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ ราคาเบาๆค่ะ